มาดูภารกิจของทหารกันหน่อยค่ะ แม่ทัพภาคที่ 2 ได้ลงพื้นที่ไปจุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ไปพบปะหารือแล้วก็ประสานการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาสัมพันธ์กับผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 4 ฝ่ายกัมพูชาค่ะ ที่จุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำอำเภอภูสิงห์พลโท สวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมกับคณะนายทหารจากกองทัพภาคที่ 2 กองกำลังสุรนารี แล้วก็หน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา ไปร่วมพบปะหารือเพื่อพัฒนาสัมพันธ์นะคะ กับพลเอกโปเฮง รองผู้บัญชาการทหารบก และผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 4 ประเทศกัมพูชาค่ะ การพบปะกันในครั้งนี้แม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมกับทหารฝ่ายกัมพูชา ก็มีความมุ่งมั่นร่วมกัน พร้อมจะสานต่อความร่วมมือที่มีอยู่เพื่อนำไปสู่เป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือชายแดนไทยกัมพูชามีความสงบเรียบร้อยของประชาชนทั้งสองฝ่าย และประชาชนทั้งสองประเทศนั้นจะต้องมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะสำหรับการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมา ทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการประสานงานร่วมมือกันในทุกระดับอย่างใกล้ชิดทำให้พื้นที่ชายแดนนั้นอยู่ในสภาวะที่มั่นคงปลอดภัย การพบปะกันในครั้งนี้ก็เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองกองทัพให้แน่นแฟ้นมากขึ้น โดยมีผู้บัญชาการผู้บังคับบัญชาระดับสูง เป็นต้นแบบในการปฏิบัติให้แก่กำลังพลทั้งสองฝ่ายค่ะ